สวัสดีครับวันนี้เซลตั้มพามาชมรถเข้ามาอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับเจ้า Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เก้า นะรถยอดฮิตตอนนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับรถคันนี้แต่งเต็มเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรายละเอียดรถคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเจ้า Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เก้า คันนี้นะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ นี่นะฮะมาดูเลขไมล์กันก่อนครับ คันนี้วิ่งมาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยกดดูก่อนนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย กว่ากิโลเมตรนะครับคันนี้นะฮะ นี่เลยตัวนี้เลยนะครับกุญแจมีครบสามดอกนะฮะนี่มีดอกแดงดอกดำครบนะครับ นี่นะของแต่งมาดูกันก่อนเลยนะครับนี่ตัวนี้เริ่มต้นด้วยกันสะบัด Hyper Pro อาร์ เอส ซี นะครับ นี่นะครับมือคลัตช์แต่งนะฮะ ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับแล้วก็ ปั๊มบน Brembo อิตาลีนะครับนี่พร้อมปั๊มลอยแต่งนะฮะจาก Brembo นะครับ มาดูกันต่อครับนี่ตัวเบาะนะครับคาดลายพรางนะฮะสวยดุเข้ากันดีมากเลยนะฮะ นี่เลยสวยมากครับคันนี้ แล้วก็มาพร้อมกับชุดสายถักแต่งนะฮะจากเอิร์นนะฮะ มีการหม้อน้ำแต่งนะครับ นี่อันนี้ก็ได้ยางใหม่ๆเลยนะลูกคันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยนะครับยางสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะคอนตินะครับ มาดูชุดข้างต่อนะครับคันนี้มีชุด crash bar แต่งนะฮะกับชุดกันล้มนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับประวิกนะครับเสียงดุๆลั่นๆเลยนะครับคันนี้ เลยนะครับ ใครสนใจนะฮะติดต่อมาเลยเลยนะครับที่เซลตั้มนะครับ ที่ศูนย์ หก สาม ห้า หก ห้า สาม ห้า สี่ ห้านะครับ มีได้เลขทะเบียนสวยด้วยนะครับคันนี้ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ